สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกว่าจะดัง วันนี้นะคะอยู่กับรุ้งธัญรัตน์บุญชมค่ะสำหรับดาราสาววันนี้ที่เราจะพูดถึงนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ เธอทั้งสวย ตาคมและมากประสบการณ์ค่ะ นั่นก็คือสาวพิงกี้ค่ะ ซึ่งสาวพิงกี้นะคะ มีชื่อจริงว่าสาวิกาชัยเดชนะคะ เธอเกิดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นนักแสดงและอดีตนักร้องหญิงชาวไทยนะคะ ซึ่งในครอบครัวของสาวพิงกี้เนี่ยนับถือศาสนาอิสลามค่ะ เป็นบุตรคนเล็กทั้งหมด สาม คนนะคะ ของคุณพ่อสมานและคุณแม่สริญญาชัยเดช ที่มีพี่น้องทั้งหมด สอง คน สาวพิงกี้เป็นเชื้อสายไทย อังกฤษ จีน มอญ อินเดีย และปากีสถานค่ะ เธอกล่าวว่าคุณพ่อสมานของเธอเนี่ยเป็นมุสลิมที่มีเชื้อสายจีน สาวพิงกี้เข้ารับการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนพระหฤทัยพัฒนาเวช ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเพนสมิธ และระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรังสิต และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา สาวพิงกี้นะคะ เธอได้เริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบค่ะ ได้รับการชักชวนจากแมวมองนะคะ ขณะเดินห้างสรรพสินค้าย่านดังรามคำแหงค่ะ เริ่มละครเรื่องแรกจากช่องสามนะคะ เรื่องไฟในดวงตา รับบทเป็นลูกของจันจิราจูแจ้ง
มันก็เป็นหลานทวดของย่าด้วย
เฮ้ยเป็นใบ้อะกูไม่เอาหรอก
มันไม่ได้เป็นใบ้หรอก มันจะพูดช้าแค่นั้นเองอะ
หลานใบ้กูไม่เอาไว้
ส่วนละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักนั่นคือดาวพระศุกร์ รับบทเป็นดาวพระศุกร์ตอนเด็กค่ะ
โถแล้วทำไมไม่บอกคุณนายเขาล่ะลูก ว่าน้องวิ่งไม่ใช่เรา
บอกไปแล้วเราจะได้อะไรขึ้นมาล่ะจ๊ะ
ต่อมานะคะ เธอมีผลงานเพลงมากมาย ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สังกัดจีน เอ็มแกรมมี่ ออกอัลบั้มเพลงแนวป๊อป วงบัคบันจี้ และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สาวพิงกี้สาวิกากลับมาเล่นละครเรื่องปิ่นไพร และยังมีละครเรื่องน้องเหมียวเขี้ยวเพชร
คนเดิมเปลี่ยนเพื่ออะไร รู้บ้างไหมว่าฉันทำทำไมเปลี่ยนไปไม่เหมือนคน
และเธอยังมีผลงานทางการแสดงภาพยนตร์ในประเทศไทยอีกมากมาย และเธอยังมีผลงานในวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะคะ ในช่วงหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรุ้งจะสะกดชื่อเรื่องให้ฟังนะคะ M A R K A N D E Y A N ค่ะ ชื่อเรื่องก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ ลองเข้าไป search นะคะ เพื่อที่จะได้เข้าไปติดตามน้องด้วยว่าน้องเนี่ยเล่นภาพยนตร์อะไรในต่างประเทศนะคะ จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เธอได้กลับมาแสดงละครไทยอีกครั้งหนึ่ง รับบทเป็นนางเอกละครทองประกายแสด
ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผมจะไม่มีวันทิ้งคุณ
และรับบทเป็นนางร้ายในละครเรื่องมายาริษยา
ไม่เคยลืม
พี่ดาวคะสวัสดีค่ะ
และอีกทั้งซีรีส์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง Sleepless Society ตอนเรื่องบนเตียง รับบทเป็นนาราทางช่องวัน
และแดนารา แขกคนพิเศษของ Rain Castle Hotel and Resort
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Club Friday The Series สิบสอง ตอนรักซับซ้อน รับบทเป็นปราง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
พอดีคนเข้าห้องน้ำเยอะนะคะ
ไม่เป็นไรจ้า อืม หน้าหนู ตรงนั้นน่ะมีทิชชู่ติดอะลูก
อ๋อเหรอคะ
และล่าสุดนะคะ เธอยังมีผลงานซีรีส์ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่กำลังจะ on air นั่นก็คือเรื่องสะพานปูน The Series ถูกรับเชิญเป็นนงนิดทางช่อง วี ที วี ค่ะ และสาวพิงกี้ยังมีผลงานมิวสิกวิดีโอร่วมกับศิลปินอย่างไมเคิลวองเพลง ฉันมาไกล
เพียงเธอเจิมน้ำใจสักหยดรักลงมาตรงที่กลางใจ ให้คนไกลคนนี้ชื่นชมหัวใจ
หม่ำจกมก เพลงแช่งนิ่มๆ และศิลปินมิสเตอร์ดีเพลงปั่นป่วน
ฉันก็รู้ว่าฉันทำผิดไป ทำเกินไป
และเธอยังเคยประกวดร้องเพลงรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องซีซั่นที่สาม ในนามของหน้ากากมาคอล
ได้ค่ะ
เหมือนจะไม่ใช่
และเธอยังเป็นพิธีกรรายการไม้ตัวแม่และโฆษณาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส สวัสดี
สวัสดีเมืองไทย ลาลาลา landing เมืองไทย ฝึกฝึกกันเอาไว้ฮาวายสวัสดี
แถมเธอนะคะยังได้เป็นพรีเซนเตอร์รักโลกนะคะ ช่อง เจ็ด ปีหนึ่งค่ะ และยังได้รับรางวัลหนังสือพิมพ์สยามดาราในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สวยกระชากใจนะคะ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ขวัญใจสยามดาราค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมกับสาวสวยตาคมและมากประสบการณ์อย่างสาวพิงกี้คนนี้นะคะ เธอมาพร้อมกับผลงานละคร ภาพยนตร์ เพลงและโฆษณาไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาวพิงกี้นะคะ ก็ยังมีผลงานให้เราเนี่ยได้รับชมและติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ รุ้งนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ